Dr.Mike หมอใหม่หมอสมอง Dr.Mike วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าโรคไมเกรนเนี่ยเราอย่าแบ่งยาของเราให้คนอื่นกินเพราะอะไร มีผู้ป่วยของผมเนี่ยหลายคนเป็นโรคไมเกรนเรียกได้ว่าถ้ามีคนเดินมา10คนเนี่ยเรื่องปวดหัวนะ8คนเป็นไมเกรนและคุณผู้หญิงทุกๆ3คนที่เดินเข้ามาเนี่ยเป็นไมเกรนคนหนึ่งผู้หญิงจะโชคร้ายกว่าผู้ชายหน่อยเพราะว่ามีประจำเดือนผู้หญิงคนไหนประจำเดือนใกล้มาก็มักจะปวดไมเกรนและเช่นเดียวกันครับ คนไข้ของผมคนหนึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็เขาบังเอิญได้ไปเยี่ยมน้องสาว น้องสาวเขาได้เล่าอาการให้ฟังว่าเขามีอาการปวดคล้ายๆพี่สาวคือปวดศีรษะตุ๊บๆๆข้างเดียวออกตาลงท้ายทอยและเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเป็นตลอดเวลาในช่วงสัก 4-5 วันที่ผ่านมา และพี่สาวคนนี้ก็หวังดีกับน้องสาวครับได้ให้ยาไมเกรนที่ตัวเองรับประทานอยู่ที่ผมจัดให้กับน้องสาวกิน และแน่นอนครับน้องสาวดีขึ้นครับเพราะว่าอาการปวดไมเกรนของน้องสาวก็หายไปพร้อมกับยาที่พี่สาวให้ไปด้วย แต่ภายในหลังจากนั้น1วันครับ1วันเท่านั้นเองมือของน้องสาวครับที่เคยสีเนื้อสวยสดใสนั้นกลายเป็นสีดำคล้ำครับและน้องสาวได้ถูกพาตัวมาสู่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาครับปรากฏว่าผลจากการตรวจร่างกายเนี่ยพบว่ามือทั้งสองเนี่ยดำคล้ำขึ้นมาถึงข้อมือแล้วและเท้าก็เริ่มดำเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่ายากลุ่มเออร์โกตามีนครับไปมีปฏิกิริยากับยาที่น้องสาวทานอยู่เป็นประจำโดยที่พี่สาวไม่ทราบมาก่อน ดังนั้นเนี่ยน้องสาวที่มือดำคล้ำอยู่นั้นคุณหมอพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่โดยการให้ยาทางกระแสเลือดเพื่อขยายหลอดเลือดส่วนปลายที่ปลายมือ แต่ไม่เป็นผลครับมือยังดำคล้ำขึ้นเรื่อยๆและลามมาถึงแขนแล้วครับ และทีมแพทย์ได้ตัดสินใจคุยกับญาติเพื่อตัดมือทั้งสองข้างออกเพื่อรักษาแขนเอาไว้ และนี่คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่าอย่านำยาไมเกรนของเราไปให้ผู้อื่นกินเด็ดขาดเพราะอะไรล่ะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เนื่องจากยารักษาไมเกรนฉับพลันครับโดยเฉพาะกลุ่มยาชื่อเออร์โกตามีนนั้นเนี่ยไม่ควรให้ในผู้ป่วยที่เป็นโรค3โรคนี้นะครับจำให้ดีนะครับ โรคที่1ครับคนที่ได้รับยาฆ่าเชื้อราอยู่ กลุ่มที่2นะครับคือกลุ่มโรคที่ได้รับยาต้านไวรัสไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อ HIV ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B หรือตับอักเสบ C เป็นต้นและกลุ่มที่3ครับคือกลุ่มผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดส่วนปลายตีบตันเช่นที่เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบอยู่แล้วหรือเป็นโรคของหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่แล้วก็ไม่ควรได้รับยากลุ่มเออร์โกตามีนเพื่อไปเพิ่มการตีบตันของหลอดเลือดได้นะครับ โดยสรุปนะครับเราไม่ควรแบ่งยาประจำตัวของเราให้กับผู้อื่นรับประทาน เพราะเราไม่ทราบว่าผู้อื่นนั้นป่วยเป็นโรคอะไรบ้าง และเราก็ไม่รู้ว่ายาที่ของเราจะไปทำปฏิกิริยากับยาของคนที่เราให้หรือเปล่า จนกระทั่งในบางคนเกิดความพิการเกิดขึ้นนะครับ